จดหมายไปเงียบไปจนกระทั่งว่าได้ไปพ้อกับท่านนักข่าวของ ไอเดลินิวส์ในวันตำรวจที่ผ่านมาวันที่17นะคะก็เลยได้
เสาไฟฟ้าเสานี้เนี่ย ผมก็เคยเห็นมาก่อนแล้วและผมก็ ดีใจที่ว่าผมได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่นำ
นะครับ ผมเดินเสาที่ผมเริ่มงานเลยคำว่าผมเริ่มงานที่แบบใดปัญหามันบ่ได้อยู่แค่ว่าเสาเอง ปัญหามันคือเสาเข้าไปอยู่ในที่พี่น้องเฮา แม่นบ่ครับทางเขามาเข้าไปเกือบ3 เมตร5 เมตรบ้าง ผมเอาออกหมด ตรงนี้ผมเอาออกหมดให้มาอยู่ในเขต ทางหลวงนะครับ นาประมาณ2 อาทิตย์นี้น่าจะเห็นรถผมมาว่างเสาใหม่ของเก่าที่มันเป็นสายย้อนเป็นสายหลอกกับมันเป็นสายเปื่อยอยู่หัน จบครับเอาออกหมดนะครับเอาออกหมด นะครับ นาที
คือเราบอกว่ามันถือว่าง่ายเสาไฟที่กำลังถือลงอยู่หันนะครับให้ออกไปเร็วนะครับว่าคือถือว่าลงวันอย่างเนาะ นะครับเรื่องที่สองเรื่องมันติดขยะอำเภอศรีบุญเรืองนี่ความน้ำความโชคดีนี่จะบอกว่าที่ผมที่ทำมา ผมคิดว่าอาจจะเป็น ความสมัครสมานสามัคคีของ หน่วยงานน้องเขาดีไงพวกเขาจังเต็มที่เรื่องนี้ หวังว่าโอกาสข้างหน้าเขาจะได้รับ ความร่วมมือและความร่วมมืออย่างนั้นคือเขาจริงๆนะครับรู้สึกว่าโอกาสนี้เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านหนองม่วงหมู่ทองโอกาสนี้ทุกท่าน เอาไงดีเยอะเกินเนาะ เพื่อให้เกียรติเนาะ เยอะเกินเรากับผมเพื่อนอะไรนะอย่างนี้คนเดียว พร้อมกันหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณท่านมากครับ
แต่ว่าแต่ละคนมาตัดให้ แต่ว่า เอาไปเลยเดี๋ยวผู้ใดสิตัดเนี่ยผมสิมาดับไฟไปให้ ผมจะดับไฟให้
ครับนะครับแต่ว่าในส่วน ทั้งแนวเลยก็ยังที่ท่านได้เห็นมานะครับทั้งแนวเลย เปลี่ยนหมดครับตอนนี้ทั้งเสาทั้งสายสื่อสาร เอาเป็นของ บริษัท TOT นะครับค้อนเป็นของบริษัทแคทเทเลคอม บ่แมนกระบอกเข้ามาเขาก็จะแจ้งผ่านครับนะครับเอาแจ้ง
เอามาถนนก็อันตรายอันตรายมันเลย
เฮ็ดให้มันแล้วเฮ็ดให้มันแล้วผมมีปัญหาครับ
ครับครับครับ
เฮ็ดให้มันแล้ว
ครับ